ขั้นสี่สิบสี่อัดไว้ฟังเองนะครับคือเจตนาผมง่ายๆครับทุกวันนี้ครับจากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่ง่ายๆเลยนะครับในวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทดลองของผมก็คืออยากจะทดลองครับร่วมกับใครสักคนครับที่ไปลองดูวิดีโออื่นมาแล้วนะครับแล้วก็มาเอ่ยปากว่าดามอยากมาทดลองสูตรนี้นะครับสูตรแรกก็คือสามตัวบนครับตัวที่หนึ่งก็คือการที่เราร่วมมีพลังดีร่วมกันซึ่งการร่วมมีพลังดีร่วมกันเนี่ยจะทำให้พวกเราร่วมเรียนรู้ครับรู้อะไรดีๆแล้วทำอะไรได้ดียิ่งขึ้นจากนั้นครับการที่ไปร่วมจ้องจะดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยมันคือการที่เรามีจุดหมายการที่เรามีมุมมองพัฒนามุมมองว่าเราจะดีอ่ะคือคนเราเนี่ยมีข้อเสียครับแต่การที่เราเจตนาที่จะดียิ่งขึ้นจุดสำคัญของจุดนี้ก็คือการที่พวกเราเนี่ยยินดีในการที่จะ บอกข้อเสียต่อกันในการที่จะร่วมดูว่าอีกฝ่ายมีข้อเสียไงบ้างเราจะดีใจมันจะเป็นความรู้สึกที่สว่างสดใสครับ คือเราจะไม่โกรธเวลาที่ญาติของเราเนี่ยกลุ่มของเราเนี่ย มาว่าเราไม่ดี นี่คือข้อสองต่อไปครับ ข้อที่สามบนก็คือการที่เราจงใจครับร่วมเลือกให้ดีให้มันชัดเจนอะตัวเลือกของพวกเราแล้วร่วมทดลอง ร่วมลองร่วมลุยต่อให้มันถึงผลที่พวกเราต้องการมันจะกลายเป็นกิจการของพวกเราครับมันคือการพัฒนาทั้งตัวเราเองความสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วก็ความเป็นพวกของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น ทั้งสามข้อตัวบนนี้นะครับไม่ได้ ไม่ได้เป็นการเป็นคนดีแต่เป็นการที่เป็นคนที่ชัดเจนครับเราเล่นกันซื่อๆแบบนี้นะครับต่อไปครับ สามข้อที่เป็นอยู่ด้านข้างนะครับปลูกเด็กดีก็คือการที่เราไป คือการทดลองทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ฝืนใครครับการที่ผมบอกวิดีโอนี้ไปให้ญาติเห็นก็เพื่อที่จะให้ญาติไปลองด้วยตนเองครับมันคือลองด้วยใจบริสุทธิ์ลองเป็นเด็ก ยกตัวอย่างการลองง่ายก็คือใครก็แล้วแต่ที่ไปลองมีพลังดี ด้วยตนเองมีการหายใจที่ดีเนี่ยก็จะรู้ได้เองครับต่อไปข้อสองร่วมเมื่อมีโอกาสใครก็แล้วแต่ที่มาบอกผมว่าดาม เรามาลองร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกันครับข้อสามช่วยเมื่อมีโอกาสก็คือเมื่อญาติเนี่ยสนใจสามข้อบน บอกว่าสนใจถ้าเรามีความพร้อม เราก็จะสร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเราจะสร้างองค์ความรู้เนี่ย เครื่องมือต่างๆนะครับ ไปช่วยญาติ ทั้งหมดครับ มันคือความเป็นจริงครับที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยผมแค่คนที่เริ่มต้นนะครับ ผมอัดวิดีโอมาตั้งแต่ ขั้นที่ยี่สิบแปดจนถึงขั้นนี้เนี่ยก็เป็นวันที่สิบแปดจนถึงวันที่สิบเก้าเป็นห่วงที่ผมไปฉีดวัคซีนมานะครับก็ ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับแต่วันนี้ วันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ดีขึ้นนะครับก็ อัดไว้ฟังเองนะครับ เพื่อให้เห็นว่า ทุกวันนี้นะครับ นับจาก สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเริ่มทดลองไปตามนี้ ถ้าญาติสนใจครับ ไปลองให้รู้ด้วยตนเองนะครับ ใครที่จะมาร่วมลองกับผม ผมก็ยินดี